ถ้าเราถูกหวย เราจะไปกินร้านไหนดี ช่วยเลือกหน่อยสิ เอาโอมากาเสะเลยละกัน จัดแบบชุดใหญ่ไปเลย
หลังหวยออก
ที่รัก มาช่วยเลือกหน่อยสิ เราจะกินอะไรดี สงสัยถูกหวยแน่เลย ไหนดูสิ มีอะไรให้เลือก อือหือ มีให้เลือกหลายรสเลยนะ คุณรู้ไหม ทำไมผมถึงรู้ว่าตัวผมอร่อยมาก ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าผมถูกหวยกินทุกงวดเลยนะสิ
คนเล่นหวยรู้อะไรมากที่สุด
รู้เรื่องคณิตศาสตร์
ไม่ใช่อ่ะ รู้งี้ซื้อเลขนี้ดีกว่า
เออว่ะ หลังเลขออกบอกรู้งี้ตลอดเลย ไปขอเลขกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา
ถ้าถูกหวย
ก็จะไปกราบไหว้
ถ้าไม่ถูกหวยล่ะ
ก็จะบ่น
บ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
บ่นคนหมุนเลขนี่แหละ ทำงานเดือนละ2 วัน หมุนยากกับคนไม่มีแรง หวยออกแล้วว่ะ สงสัยต้องฉีกแล้ว
โห ถูกกี่สิบล้านวะเนี่ย ถึงกับฉีกงานทิ้งเลย
อ๋อ ฉีกใบลาออกน่ะ ไว้งวดหน้าค่อยเขียนใหม่ รางวัลที่หนึ่งเมื่องวดที่แล้ว รางวัลที่หนึ่งงวดนี้
เออ มึงออกแบบนี้แดกๆกูไปเถอะ ออกได้ทุเรศมาก บอกเลย หวยงวดนี้ไม่ได้กินตังกูหรอก
เค ว่าที่เศรษฐีใหม่ เจ้าพ่อแม่นหวย มึงถูกหวยเหรอวะ
เปล่า งวดนี้กูลืมซื้อ